ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคยก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้วันที่2สิงหาคมเนาะเมื่อวานก็หวยออกเป็นไงกันบ้างเนาะใครได้ใครโดนกันบ้างนะก็หวยนี่ก็มา15วันนะแต่บอลของ Soccer Sniper นี่มีให้ดูกันทุกวันเนาะเอาผลบอลของเมื่อวานนะผลบอลของเมื่อวานเป็นทางฝั่งแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเนาะเป็นทางวัตฟอร์ดเจอกับทางเชฟยูนะราคาเสมอนะผมให้อยู่ไปทางเจ้าบ้านวัตฟอร์ดนะก็ผลออกมาก็เป็นทางเจ้าบ้านวัตฟอร์ดชนะไป 1-0 ก็กินเต็มอย่างต่อเนื่องกันไปนะสำหรับทีเด็ดของช่อง Soccer Sniper นะก็ลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆกันได้นะผลงานใน การให้ทัศนะของช่อง Soccer Sniper ก็ย้อนกลับไปดูกันได้เนาะว่าถูกใจหรือไม่ถูกใจยังไงอ่ะมาถึงบอลในวันนี้บอลถึงวันนี้เป็นบอล แข่งขันที่มีผลกันจริงๆนะบอลอุ่นเครื่องนี่หมดไปแล้วเนาะวันนี้เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบแรกนะเลือกคู่นี้มานะเป็นคู่ใหญ่ที่สุดในคู่นี้เลยล่ะเนาะเป็นโมนาโกจากทางฝั่งฝรั่งเศสเนาะเจอกับทาง PSV ไฮโอเฟนกับจากทางฝั่งฮอลแลนด์ วันนี้เล่นกันที่สนามของโมนาโกนะสนามสตาร์ทหลุยเดอร์นะบ้านของโมนาโกก่อนในนัดแรกเนาะเดี๋ยวนัดที่2ก็จะกลับไปเล่นกันที่บ้านของ PSV วันนี้เตะกันเวลา ตีหนึ่ง นอนเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วเราไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง โมนาโกกับ PSV ไฮโอเฟนก็ถือว่าเป็น หัวแถวของทั้ง2ลีกของตัวเองเนาะก็ทางฝั่งโมนาโกเนี่ยก็เป็นทางฝั่งหัวแถวของทางฝั่งฝรั่งเศสเลยนะจะเป็นรองแค่พวกปารีสเนาะปารีสก็ต้องเป็นรองอยู่แล้วล่ะส่วนทาง PSV ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้ก็เบียดกับอาแจกได้อย่างสมน้ำสมเนื้อเลยเนาะนัดที่แล้วกดอาแจกไป5ลูกเลยนะในฟุตบอลอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเป็น Community Shield เหมือนกันแหละของทางฝั่งฮอลแลนด์เนาะ PSV เจอกับอาแจกนะกดอาแจกไป5-3เลยก็ถือว่าฟอร์มดีสำหรับ PSV เดี๋ยวมาดูกันอีกทีในช่วงเวลาเราได้ดูฟอร์มเนาะไอ้ที่ชนะอาแจกไป พูดถึงคู่นี้หน่อย PSV กับทางโมนาโกวันนี้บ้านของโมนาโกนะสตาร์ทหลุยเดอร์ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องอุณหภูมิเรื่องอากาศนะก็ถือว่าอากาศดี Head to Head ของคู่นี้ก่อน Head to Head ของคู่นี้เจอกันมา2ครั้งในปีที่แล้วนะปี 2021 ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนาะเจอกันเหย้าเยือนก็เป็นทางฝั่งโมนาโกทำได้ดีกว่านะชนะไป1แล้วก็เสมอ1นะเล่นกันที่บ้านของโมนาโกเสมอ 0-0 แล้วก็โมนาโกไปชนะ PSV ไฮโอเฟนได้ถึงบ้านเลย2-1 ก็สถิติเหนือกว่านิดหน่อยนะสำหรับโมนาโกกับ PSV ไฮโอเฟนเจอกันมาแค่2ครั้งเนาะก็เป็นทางฝั่งโมนาโกชนะได้1แล้วก็เสมอ1 มาดูฟอร์ม 6 แมตช์ล่าสุดกันหน่อย 6 แมตช์ล่าสุดของทางโมนาโกนี่นับไปฤดูกาลที่แล้วเนาะก็คือแจ่มเลยนะชนะ 5 เสมอ 1 นะช่วงท้ายฤดูกาลเล่นดีนะสำหรับโมนาโกชนะ 5 แล้วนัดสุดท้ายของฤดูกาลก็มีไปเสมอเนาะส่วนทางฝั่ง PSV ไอน์โฮเฟ่นก็ไม่แย่เลยนะ 5 นัดล่าสุดนี่รวมฤดูกาลที่แล้วแล้วก็รวมนัดที่เป็นทางการในฤดูกาลนี้นัดหนึ่งนะก็เจอกับอาแจกไปนะกดอาแจกไป 5-3 เลยนะแล้วก็ผลงานดีต่อเนื่องมาจากฤดูกาลที่แล้วนะก็คือชนะ 4 แล้วก็เสมอ 1 เรียกว่าผลงานของทั้ง 2 ทีมเนี่ย6นัดหลังสุดเนี่ยชนะ 5 เสมอ 1 ด้วยกันมาทั้งคู่เลย ก็ถือว่าฟอร์มดีสุดๆนะต่อเนื่องมาจากฤดูกาลที่แล้วนะสำหรับคู่นี้เดี๋ยวมาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกันหน่อย โมนาโก 55 เกมยิงได้ 93 เสียไป 55 ส่วน PSV 58 ยิงไป 135 เสียไป 67 ก็ค่าเฉลี่ยดูดีทั้งคู่นะ PSV ค่าเฉลี่ยในเกมลุกเนี่ยจะดูดีกว่า แต่ว่าโมนาโกเนี่ยค่าเฉลี่ยในเกมรับดูดีกว่านะก็ถือว่าสูสีกันเลย เดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกัน มาเริ่มทางฝั่งโมนาโกก่อนโมนาโกนี่ผู้เล่นเข้าออกก่อนนะผู้เล่นที่เสียไปก่อนดีกว่านะผู้เล่นที่เสียไปก็จะมีศูนย์หน้าตัวหลักเลยนะเป็นพาฟโลวิชแล้วก็มิดฟิลด์อนาคตไกลนะชัวเมนี่นะให้ไปอยู่ทางฝั่ง เรอัลมาดริดนะค่าตัวแพงเลยนะ80 ล้านยูโรทางฝั่งขาเข้ามีก็น่าสนใจเหมือนกันนะเป็นเกมลุก2ตัวเลยนะทางฝั่งทาคุมิมินามิโนะนะก็มาจากลิเวอร์พูลแล้วก็ บีเอมโบโลนี่มาจากทางฝั่งกัตบักก็เสริมตัวศูนย์หน้าตัวลุกมา2ตัวนะเสียพับโลวิชไปแล้วก็เสริมมินามิโนะกับบีเอมโบโลลงมานะอันนี้คือทางตัวเข้าตัวออกของทางฝั่งโมนาโกเดี๋ยวไปดูทางฝั่ง PSV หน่อย PSV ขาเข้าที่น่าสนใจก็จะมีกัสติลนะกัสติล ย้ายเข้ามาใหม่นะก็คือนัดที่แล้วฟอร์มดีเลยกัสติลเพิ่งย้ายเข้ามานัดที่แรกเจออาแจกเนาะยิงไป3ลูกเลยนะแฮตทริกเลยสำหรับกัสติลส่วนขาออกที่น่าสนใจก็จะมีมาริโอเกเซ่นะย้ายกลับไปเยอรมันนะไปอยู่ทางฝั่งไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะแต่ที่น่าสนใจที่สุดของทาง PSV ไม่ใช่ผู้เล่นนะเป็นทางฝั่งผู้จัดการทีมนะเป็นลุดฟันนิตลอยนะมาเป็นผู้จัดการทีมครั้งแรกในชีวิตเลยนะสำหรับลุดฟันนิตลอยก็มาคุม PSV ไฮโอเฟนอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะทางขาเข้าของ PSV ก็จะมีตัวนี้อีกตัวนะมาจาก ไอทางปารีสเนาะมีซาวีซิมงนะซาวีซิมงนะนัดที่แล้วก็ยิงด้วยนะสำหรับซาวีซิมงอ่ะมาดูตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้กัน ทางฝั่งเจ้าบ้านโมนาโก 4-4-2 นะเป็นโกเป็นนูเบลนะกองหลังมีอากิล่าดีซาซี่มาริแปนแล้วก็ทางเฮลิเก้นะมิดฟิลด์ตัว4ตัวก็เป็นปันเดอร์สันโฟฟาน่าลูคัสแล้วก็โกโลวินข้างหน้า2ตัวเป็นเควินโวแลนกับเบนเยดเดอร์นะอันนี้คือ 4-4-2 ของทางฝั่งเจ้าบ้านโมนาโกส่วนทางฝั่ง PSV ไฮโอเฟน 4-2-3-1 นะโกเป็นเบนิเตส กองหลังมีฮูเอเวอร์เทเซ่แล้วก็ทางโรมานโยแล้วก็แม็กซ์นะมิดฟิลด์ตัวรับ2ตัวเป็นแซงกาเล่กับเวอร์มันตัวรุกเป็นบากาโยโกทิวกักโปและศูนย์หน้าเป็นเดยองนะก็น่าสนใจเลยสำหรับเกมรุกของทางฝั่ง PSV นะฤดูไอ้นัดที่แล้วเล่นดีจริงๆนะกักโปยิงไป1นะซีมงยิงไป1ทิวยิงไป3นะสำหรับนัดที่แล้วก็ถือว่าเกมรุกนี่เข้าฟอร์มเลยนะนัดที่แล้วยิงอาแจกไม่ใช่หมูนะอาแจกนี่คือแชมป์เก่านะยิงไป5-3เดี๋ยวมาดูราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้เปิดมาให้เจ้าบ้านโมนาโกต่ออยู่ครึ่งลูกนะสกอร์สูงต่ำอยู่2ลูกครึ่งควบ3เดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดเราไปดูกันว่า Soccer Sniper จะชี้ไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper มองไปทางทีมเยือนนะชอบทีมเยือนมากกว่าวันนี้เพราะว่าดูจากสถิติเนี่ยโอเคโมนาโกอาจจะเหนือกว่านะมันเจอกันแค่2ครั้งนะโมนาโกชนะ1แล้วก็เสมอ1สถิติโมนาโกอาจจะดีกว่านะแต่ว่าฟอร์มโดยรวมเนี่ย PSV ไม่เป็นรองเลยแล้วฟอร์มจากนัดที่แล้วนี่น่ากลัวจริงๆนะผมย้ำหลายรอบเลย PSV ชนะอาแจกไป5-3นะบอลโค้ชใหม่แล้วก็เกมรุกกำลังคึกคักวันนี้ราคามาครึ่งลูกผมมองว่า PSV ไม่ได้เป็นรองอะไรมากมายนะน่าจะเก็บความแค้นมาจากฤดูกาลที่แล้วนะวันนี้เล่นยันเสมอได้นะสำหรับ PSV แล้วค่อยไปใส่เต็มที่ในนัดสุดท้ายที่บ้านเนาะก็วันนี้น่าจะสูสีแหละโมนาโกก็ไม่ใช่แย่นะโมนาโกก็ถือว่าดีเกมรุกก็น่ากลัวนะเสริมบีเอมโบโลมากับทาคูมิมินามิโนะมานะแต่ว่าน่าจะเสียสมดุลในแดนกลางไปพอสมควรนะเพราะเสียชูเมนี่ไปนะก็เสียดายนะตัวนี้ก็เป็นตัวทีมชาติฝรั่งเศสอนาคตไกลก็ขายไปให้เรอัลมาดริดราคาแพงเลยนะน่าจะต้องปรับสมดุลกันเยอะอ่ะผิดกับทางฝั่ง PSV นะ PSV ตัวเสียไม่เยอะเท่าไหร่นะมีแต่มาริโอก็เซ่ที่ไม่น่าจะมีผลอะไรมากนะตัวแก่แล้วแต่ว่าได้ศูนย์หน้าได้กัสซิลมาเนี่ยโอ้โหน่ากลัวเลยสำหรับ PSV Eindhoven แล้วอย่างหนึ่งก็คือบอลโค้ชใหม่นะก็น่าสนใจวันนี้ผมมองว่า PSV ไม่น่าแพ้นะอย่างน้อยๆน่าจะมายันเสมอได้แล้ววันนี้ราคาโมนาโกต่อครึ่งลูกด้วยนะ PSV น่าจะได้เปรียบเลยล่ะนะเล่นตั้งรับแล้วสวนกลับนะแล้วก็มีการสวนกลับที่น่ากลัวนะสำหรับ PSV ทั้งกัสติลทั้งทางฝั่งกักโป้นะก็เป็นความเร็วสูงทั้งคู่นะก็น่าจะปั่นป่วนแนวรับของโมนาโกได้พอสมควรเลยล่ะวันนี้ราคาโมนาโกต่ออยู่ครึ่งลูกผมให้เลือกลองไปทาง PSV Eindhoven สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผมนะ @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะหรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปนี้ก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้ทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมี3ช่องทางของโซเชียลมีเดียเลยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันทั้งหมดเลยนะ Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ